เป็นรุ่น
สวัสดีนะครับผม
นี่นะ
สวัสดีทุกคนใน YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะ
ที่สั่งจองมาแล้ว
อยู่กันที่ร้านลุงทิพย์ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ
เป็นไงกระทะเดี๋ยวนี้
ร้านลุงทิพย์
ที่ไม่ขาย
ยางเปอร์เซ็นต์ก็นี่นะครับเบอร์โทร
ทำอยู่ไม่ทำอะไร
0617383278 นะครับ แยกดงกระทิงนะครับกำแพงเพชร
พอสั่งได้อยู่เนาะ สั่งได้เลย
ก็
มีคนทักมาหาผมหลายคนอยู่ ตอนนี้นะครับ
พี่สันเขาจะมา
73
เอาตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะกินเครื่องไปถึงไหนก็ไม่รู้นี่
ราคาก็
เพื่อนรักเข้ามาครับ
<laughs>
พี่สันรับซื้อของโจรนะพี่สัน
พี่สันรับซื้อของโจรเปล่าเขาบอกเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ ปิดได้ผมเท่าไหร่นะ38
ครับผม
ขายไหมพี่สันจะขายไหม
อันนี้ไม่ขายอันนี้พี่สันมาใช้เอง
เขาบ่นแล้วนะ
บ่นว่า
มีคนบ่นบอกว่าพี่สันซื้อมาแล้วก็ขาย
ตายแล้ว แล้วร้านค้าซื้อของมาห้ามขายนะ
ZT155 นะครับ
คุณไม่ถูก
ปิดที่38แล้วพี่สัน
ใช่ราคานี่ถูกแล้วครับ
38 ตัวนี้นี่คือไม่ขายแน่นอน
ใช่ เพราะว่า
ฟังพี่สันนะครับ
จะเอาไปใส่แตน
ใส่อีแตน
จะเอารถไถทองคำไปหาช่างเปิ้ล
ก็ กระทะขายดีไหมช่างตอนนี้ เรื่อยๆ
ข้อต่อล่ะมีป่ะเนี่ย
เรื่อยๆครับ ทำไม่ทันนะครับ
ทำไม่ทัน
ใช่ แผนใหญ่
ช่าง
ต่อก็มีครับอยู่ในบ้าน
ไปติดเด็กหรือเปล่ามันได้ทำไม่ทัน
เป็นเปล่า แผนใหญ่ก็ใส่กำลังมาครับ
<laughs>
แผ่นใหญ่ตอนนี้2,800นะ
ก็
ครับผม
แต่เดิมนะครับเนี่ยนะ
นี่นะครับร้านที่ผมมาเอากระทะไปใช้นะครับหน้าเป็นใหญ่ที่ผมใส่ไปนะตอนนี้ก็ไม่มีของให้ดูเนาะทำไม่ทัน
หมด
มีไหมหมดเนาะ
ฟังเสียงหน่อยนะครับ
ก็จะมีแต่ยังไม่ได้ทำสี หน้าแป้นใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ไอ้ เฮ้ยหอบดีด้วย <laughs> ใช้ได้นะครับไม่มีอะไรดังเลย
ดังกันเนี่ย
มันเร่งไม่ได้รอบมันก็เลยสั่น
ท่าไม่ได้ ท่าไม่ได้เอาใหม่ อยากดูท่า
ท่าเหรอ
อยากดู
ไม่ได้ไม่ออกไม่ออกไม่บิดไม่บิด
โอ้โหอยากเห็นท่า
ท่า
พี่เทสบอกว่าท่าพี่สันเร่งที่ตอนนั้นหน้าช้อนมาก
รถไม่ได้ล้างนะครับ
โอเค
ยกใส่เลย
เอาเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่ะจะรออะไรอ่ะ
โห แน่นอนจริงพี่สันยกโป้ให้ พี่สันปิดไปแล้วเอามาได้นานยัง
เมื่อวานเย็นนะครับ
เมื่อวานเย็น
ใช่
ผมบอกแล้วอย่าให้ถึงมือพี่สัน โอ้โหมัน
ทำไมอ่ะ
คนนี้สุดยอดจริง เอามาเมื่อวานเย็น วันนี้หายไปแล้วเรียบร้อย ZT155 ครับตัวนี้เป็นถังน้ำมันเหล็กแล้ว
ไม่พลาสติก
พลาสติกเหรอเอาเมื่อกี้ให้เปิดเห็นน้ำดำ
ไม่ฝามันดำอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเป็น
มันจะเป็นฝายนั้น
ถ้าเป็นถังเหล็กฝามันสีแล้ว
ถังพลาสติกนะครับ โหไม่ต้องรีรอ ยกกันเลย
ผมจะยกขึ้นไหวแล้วนะ
ไหวไหม
เอาเรื่องนะพี่
ไว้เดี๋ยว
เดี๋ยวให้พี่สันกับพี่เอยก
ฮะ โอ้โห ร้องฮะเลย
8นะครับ
38ช่างเดี๋ยวเรามีคนถามผมนะทักมาในคอมเมนต์ ยางพร้อมกระทะเนี่ยเท่าไหร่ ยางเลยนะยางเปอร์เซ็นต์พร้อมกระทะนะครับ รถอีโก้งเนี่ย
5,000เท่าไหร่
ล้อหน้าแล้วครับ
เนี่ยยางแบบนี้เนี่ยครับพร้อมกระทะเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
ถ้าเป็นแป้นใหญ่นะครับแป้นใหญ่แล้วก็ยางตัวนี้
แป้นใหญ่ ครับ
อยู่ 5,800 บาทครับ
คือนี่คือเป็นยางเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้เป็น
เป็นไม่ใช่ยางหล่อนะเป็นยางเปอร์เซ็นต์เลยเป็นยางแบบยางอย่างดีเลยอ่ะ
ใช่ครับ ผลิต วันเดือนปีผลิตครับ
ปี 21 สัปดาห์ที่ 32
ใช่ครับ ยางแท้เลย
นี่นะครับผม 5,800
ครับผมแล้วก็จะมีอีกตัวนึง
ตัวไหนครับ
นี่ข้อต่อก็มีนะคู่ละพัน
อ๋อข้อต่อก็มี คู่ละพัน
เหล็กเหนียว
ตัวนี้เฉพาะยางอยู่
เฮ้ย อันนี้ดอกลึกอ่ะ
3,600ครับ เลยเป็นซุปเปอร์ผ้าใบ6ชั้น8-16
โอ้อัน
ครับใช่ถ้า
โอ้
นี้กี่บ้างนั้น16อ่ะ
อย่าง
2 1
8-16
อันนี้ดอกมันลึกเนาะช่าง
1 2 3 4 5 6 7 8
ใช่ครับเป็นยางไททันครับ
แล้วเกิดว่าพร้อมกระทะไปเลยล่ะ
13บ้าง
ก็จะแพงกว่าอย่างเป็นแปนเล็กแปนเล็กยางตัวนี้ก็อยู่
เพิ่มมา 600
5,600
5,600 เกิดเป็นใหญ่
ครับแต่ถ้าอย่างเป็นแปนใหญ่ยางตัวนี้ก็อยู่ 5,800อยู่ 6,400
6,400
ใช่ครับอย่างที่ว่าเขาเอาไปลากมันลากอะไรกัน
แต่ว่าอันนี้มันจะเกาะดีครับ
ดี
นี่เกาะดีดอกมันลึกนะ
เดี๋ยวมันลึก
ใช่
เยอะยัง <coughs> หน้าแป้นนี่นะครับ4ออก6
ก็ต่อคู่ละพันครับ
คู่ละพัน
คู่ละพันทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ครับ
เหล็กเหนียว
มี4ออก6อันนี้ทำไมหลายรูจังอะ
ตอนนี้มัน เขาสั่งทำ
อ๋อก็สั่งทำ
ใช่
ก็มีกระทะหลายๆเลยใส่นู่นใส่นี่
ใช่หลายๆรูผมก็เลยเจาะ
โอเคนะครับตามนี้การนี้นะครับใครถามราคา <coughs> ยางพร้อมกระทะการนี้นะฮะตามนี้เลย ไปดูพี่สันกินเครื่องกันต่อ <laughs> คนบ้าอะไรกินแต่เครื่อง <laughs> เผลอไม่ได้เลย ถ้ามีคนมาจีบจะปล่อยไหม
ไม่อันนี้พี่สันจะเอาไว้ใช้
ตอนนี้หนักแน่นแล้วนะ
ใช่ เพราะว่าพี่สันจะไปซื้อเครื่องใหม่พอดีจะไปซื้อ
ยกกันไหวแล้วนะ
แต่ว่า
เครื่องแกะกล่องพอดีแต่ว่า
เจอนี่ก่อน
เจอนี่ก่อนก็เลยเอา
เอาเลย
หรือว่าจะเอาที่
นี่ดีกว่าเพราะว่าประหยัดลงมาก็
ไป
สองคนไหวหรือ
ผมนึกว่าดิ
ไม่ไหวนะ
ไม่ไหวอะยกขึ้นอะ
จะเจอพี่สันแล้ว เจ้าของอ่ะ โหดูดิ เดี๋ยวผมคอยเก็บรายละเอียดให้ เรียบร้อย
ยกกระทะลงแล้ว
ปุ๊บนี่น้ำ เฮ้ย เห็นเครื่องแล้วใจคอไม่ดี เมียไม่ตีเหรอเงี้ย
เมียไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
เฮ้ย จริงมั้ยน่ะ เอาละครับ
อากาศ
สรุปเนี่ยเมียไม่รู้
เมียไม่รู้
ไม่เคยคุยกันเลยใช่ไหมเนี่ย
เคย
แล้วเย็นนี้จะนอนไหนนอนนา
นอนนอกนอนนา
อ๋อ อย่างไงก็ นอนนอกบ้านอยู่แล้ว
อีสานชินแล้ว
ชินแล้วใช่ไหมก็ซื้ออยู่เรื่อยอ่ะ โอ้ นี่นะครับมีบางคนถามว่าพี่สันซื้อมาทำไมนะ อย่างตัวที่แล้วเนี่ยซื้อมาทำไม แล้วก็ขายเอาอธิบายเขาฟังเลย
คือ ตัวที่แล้วอ่ะตามจริงไม่อยากขายแล้วเขาที่ถูกคนทักมาเยอะ
คือ ก็เลยปล่อยดีกว่า
ใช่ใช่ตัวนี้อย่าเอาคลิปลงนะ
ไม่อยากเอาลงเลยใช่ไหม
ใช่ไม่อยากเอาลงเดี๋ยวคนตามเข้ามาซื้ออีก
<laughs> แต่จริงนะผมไม่รู้ว่าจะคลิปนี้ลงได้หรือเปล่านะครับกลัวทางบ้านพี่สันเขาจะมีปัญหากัน
เอามาครับ
เดี๋ยวทางบ้านเขาจะมีปัญหาผมก็ไม่อยากเอาลงนะแต่ผมก็ต้องเอาลงอยู่ดีเนี่ย <laughs> ขำๆนะครับ ก็ซื้อไปใช้นะครับตัวนี้พี่สันว่าไม่ขายละ แล้วโครงหมดแล้วจ้างหน้าร้านเนี่ยเครื่องโครงไม่มีแล้วเอี่ยม
ครับ ยังไม่ได้ลงของเลย
อ๋อ
พอดีกำลังจุ่มเคลียร์กระทะนี่อยู่ครับ
อ๋ออันนี้เราก็บิ้วใหม่
ทำกระทะส่ง
แล้วก็ทำสัญญาซื้อขายเรียบร้อยเอาเป็นว่าเสียตังค์ เสียสัน อ่ะก็โอเคนะครับผมถ้าใครอยากได้โครงก็ยังพอมีขายอยู่นะครับแต่ว่าเหลือไม่เท่าไหร่ละ เอาเครื่องตัวนี้มาก็เขาก็จะเก็บไปขายพี่สันก็ไปยึดเขาซะแล้วครับ <laughs> ก็โอเคนะผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับทุกคอมเมนต์ที่ผมถามไปแล้วก็มีคนตอบนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ขนเงินขนทองเข้าบ้าน